สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการมั่นใจในไทยสไตล์วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสัญญากับท่านผู้ชมไว้ในสัปดาห์ก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องหลักการบริหารจัดการแล้วอยากจะนำเอาข้อคิดของท่านว.วชิรเมธีซึ่งเป็นพระนักคิดซึ่งมีชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติด้วยนะครับเพราะว่าท่านได้ไปสร้างผลงานในต่างประเทศไว้มากมายผมเองยังไม่มีโอกาสได้พบปะท่านโดยตรงแต่ว่ารำลึกนึกถึงพระคุณท่านอยู่เสมอเพราะว่าข้อคิดของท่านหรือแม้กระทั่งบทความหรือข้อเขียนของท่านนั้นผมได้นำเอาไปใช้ประโยชน์ในการที่จะเอาไปแนะนำหรือเอาไปสอนลูกศิษย์ในมหาวิทยาลัยอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับก็ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้ามาณที่นี้ด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยได้พูดกับท่านผู้ชมเอาไว้ว่าจะนำเรื่องที่ท่านวได้กรุณาแนะนำกับสังคมไว้ในเรื่องของคิดบวกชีวิตบวกนะครับคงจะต้องขออนุญาตท่านผู้ชมใส่แว่นอ่านหน่อยแล้วก็อาจจะมีการขยายความผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงเคยได้ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ก็คงมีจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ยังไม่เคยได้ดูก็ขออนุญาตนำมาเผยแพร่แล้วก็ขยายความต่อให้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบริหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับ สำหรับข้อคิดของท่านว.วชิรเมธีนั้นท่านให้ข้อคิดว่าเวลาเจองานหนักให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสในการเตรียมพร้อมสู่ความเป็นมืออาชีพ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าในสัปดาห์ที่แล้วผมพูดว่าการทำงานนั้นต้องมีเทคนิคการทำงานแล้วในเวลาเดียวกันต้องมีความเป็นมืออาชีพเป็น professional ก็ดีหรือบางทีเขาเรียกเป็น specialist ก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าข้อคิดของท่านว.วชิรเมธีในจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากเวลาเด็กๆสมัยนี้ไปทำงานใหม่ๆก็อยากจะได้ทำงานเงินเดือนเยอะๆอยากจะได้งานสบายๆอยากจะนั่งโต๊ะไม่อยากที่จะต้องทำอะไรที่มันลำบากไม่ต้องการที่จะต้องมีความอดทนอะไรมากมายนะครับ ท่านว.วชิรเมธีท่านได้ให้ข้อคิดไว้ว่าเวลาที่เราเจองานหนักนี่คือการเตรียมตัวสำหรับความเป็นมืออาชีพและผมอยากจะบอกพวกเด็กๆทั้งหลายนะครับว่า ในการที่เราได้มีโอกาสฝึกฝนงานที่ยากงานที่ลำบากงานที่หนักหนาสาหัสเนี่ยในขณะที่เรายังอายุน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ดีมากเลย ที่จะทำให้เราซึ่งยังมีกำลังวังชาเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมีคนหลายคนจำนวนมากมายทีเดียว ที่ทำงานหนักๆแล้ววางตัวไม่เป็น บางทีก็ทุ่มเทมากจนเกินไปโดยไม่กินไม่นอนและในที่สุดสุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าตอนอายุน้อยๆเอาร่างกายที่แข็งแรงไปทำงานเพื่อแลกกับเงิน แล้วก็ไม่รู้จักบริหารเวลาไม่รู้จักบริหารตามหลักบริหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมกล่าวไปแล้วในที่สุดพอได้เงินมาก็ต้องเอาเงินนั้นไปซื้อสุขภาพคืนบางคนก็ซื้อได้บางคนก็ซื้อไม่ได้บางคนก็ล่วงเลยเวลาไปมากจนไม่สามารถซื้อคืนได้แล้ว แล้วการเจ็บป่วยก็ดีความเครียดก็ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีครับมันสะสมอย่างคนบางคนที่ผมเคยรู้จักเนี่ย ตั้งอกตั้งใจมากเลยอยากจะเป็นหมายเลขหนึ่งของหน่วยงาน นะครับก็มีความมุมานะพยายามถึงเวลากินไม่กินถึงเวลานอนไม่นอนแล้วก็มีความเครียดตลอดเวลาแล้วบางทีลูกน้องทำงานด้วยก็รู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจก็ลงไปทำเองหมดเลยในที่สุดผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นนักบริหารหรือเปล่าเพราะถ้าสั่งเองทำเองมันคงไม่ใช่นักบริหารนะครับถ้าเป็นนักบริหารนั้นเขาถือว่าต้องเป็นการทำงานโดยไม่ต้องทำแต่รู้จักใช้คนรู้จักบริหารคนบริหารงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนผมคนนี้ ในที่สุดก็ได้เป็นหมายเลขหนึ่งของหน่วยงาน แต่เรื่องเศร้าที่ตามมาก็คือว่าหลังจากได้ตำแหน่งเพียงไม่ถึง2สัปดาห์เขาก็เส้นโลหิตในสมองแตกแล้วเวลานี้ก็นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ผมก็เลยไม่รู้ว่านี่คือบทสรุปของชีวิตคนทำงานหรือเปล่า แต่ที่ท่านววชิรเมธีพูดนะครับที่ท่านสอนไว้เนี่ยเวลาเจองานหนัก ขอให้บอกกับตัวเองว่าเราจะเตรียมตัวสู่ความเป็นมืออาชีพแต่ผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมแล้วก็นิสิตนักศึกษาหรือคนทำงานทั้งหลายว่าการที่เราจะทำงานหนักเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์เพื่อการเป็นมืออาชีพนั้นเราต้องใช้หลักบริหารให้ถูกต้องด้วยแล้วก็จะต้องไม่ลืมเรื่องปัญหาสุขภาพร่างกายด้วยความสามารถศักยภาพของคนเราไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเขาทำอะไรได้แล้วเราก็อยากจะทำเท่าเขาเราต้องกลับมาทบทวนศักยภาพตัวเราด้วยนะครับเพราะไม่นั้นเราจะเป็นความเครียดไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นปัญหาต่อชีวิตและสุขภาพในเวลาเดียวกันก็อยากจะบอกด้วยว่าหลายคนงานประสบความสำเร็จแต่ชีวิตครอบครัวล้มเหลว ในขณะที่บางคนครอบครัวดีมากเลยแต่ชีวิตงานล้มเหลวสองสิ่งเนี่ยนักบริหารต้อง balance หรือสร้างสมดุลให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เจองานหนักก็อย่าลืมข้อคิดเหล่านี้ในทางการบริหารจัดการตามที่ได้เคยกล่าวมาบ้างแล้วในสัปดาห์ก่อนๆด้วยนะครับ ในหัวข้อที่2ท่านววชิรเมธีบอกว่าเวลาเจอปัญหาซับซ้อนให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนที่จะสร้างปัญญาได้อย่างวิเศษ เคยได้ยินไหมครับคนที่ชอบบ่นว่าโอ้โหทำไมทำงานมีแต่ปัญหามีแต่ปัญหาตลอดเวลา ก็ถ้าไม่มีปัญหาเขาก็ไม่รู้จะจ้างท่านมาทำไม และเพราะมันมีปัญหาเพราะมันสลับซับซ้อนเขาจึงต้องได้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถอย่างท่านมาทำงาน นะครับถ้าทุกอย่างไม่มีปัญหาเลยเขาก็อาจจะไปจ้างเด็กความรู้น้อยๆมาทำก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเจอปัญหาที่ซับซ้อนท่านวจึงแนะนำว่าขอให้คิดซะว่าสิ่งเหล่านี้คือการสร้างปัญญาได้อย่างวิเศษนะครับ ประการต่อมาคือเวลาเจอความทุกข์หนักให้บอกตัวเองว่านี่คือแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต อย่างที่ผมเคยเรียนแล้วนะครับว่าตอนสมัยเราเด็กๆเราต้องเรียนหนังสือเราต้องมีวิชาการโตขึ้นเราทำงานเราต้องมีวิชาชีพแต่ระหว่างเรียนก็ดีมีวิชาการระหว่างทำงานมีวิชาชีพก็ดีเราต้องมีวิชาชีวิตวิชาชีวิตคือการรู้จักดำเนินชีวิต และการดำเนินชีวิตบางทีมันต้องมีทักษะนะครับเหมือนคนทำงานจะทำงานได้ประสบความสำเร็จ1ต้องมีความรู้2ต้องมีทักษะ ถ้าเผื่อทำงานดุยๆไปแบบใช้ความรู้อย่างเดียวโดยไม่ได้อาศัยทักษะเลยงานอาจจะได้แต่ไม่ประสบความสำเร็จและไม่เป็นที่ประทับใจนะครับเหมือนผมมายืนพูดเนี่ยถ้าผมมีความรู้ผมก็เอาความรู้มาถ่ายทอดท่านแล้วไม่ได้ใช้ทักษะในการนำเสนอหรือในการพูดจาเลยมันก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ไปสู่ท่านอย่างเต็มที่ 100% ก็อาจจะต้องมีตัวอย่างบ้างเล่าบ้าง นะครับอุทาหรณ์บ้างอย่างนี้เป็นต้น ในเวลาเดียวกันก็ต้องมีทัศนคติที่ดีต่องานที่ทำต่อเรื่องที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ท่านว.วชิรเมธีจึงบอกว่า เวลาเจอความทุกข์หนักให้บอกตัวเองว่านี่คือแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต ส่วนเวลาเจอนายจอมละเมียดนะฮะคือคงจะเป็นนายที่ เจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกหน่อยให้บอกตัวเองว่านี่คือการฝึกตนให้เป็นคนสมบูรณ์แบบ คนสมบูรณ์แบบภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า perfectionist นะครับคือเป็น perfect man แต่ท่านทั้งหลายทราบไหมครับ perfect man บางทีก็ไม่ใช่จะดีเสมอไปคำเปรียบเทียบนี่ผมเข้าใจว่าท่านบอกคงจะหมายความว่าให้เป็นคนสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าเป็น perfectionist man เลยจริงๆเนี่ย จะจู้จี้จุกจิกภาษาทางการตลาดหรือว่าทางการบริหารจัดการเขาเรียกว่า zero defect คือหมายว่าทำอะไรผิดไม่ได้เลย เหมือนลูกศิษย์ผมบางคนเนี่ยได้ A ทุกวิชาไม่เคยได้ B เลยมีอยู่วันนึงได้ B ตัวเดียวแทบจะฆ่าตัวตายร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยชีวิตคนเราไม่มีใคร perfect สมบูรณ์ 100% หรอกครับนะครับแต่นี่ลูกศิษย์เพียงไม่กี่คนนะฮะจำนวนมากโดยมากมันได้ CD ก็พอใจแล้ว เดี๋ยวนี้นะเรียนผ่านก็ดีใจได้แล้วคะแนนเต็ม4ได้2นี่ ก็รู้สึกจะปลาบปลื้มแล้วเพราะว่าพ่อแม่สอนไว้ให้มัชฌิมาปฏิปทาเขาบอกอย่างนั้นนะฮะทางสายกลางเอามากเกินไปได้มากเกินไปกลัวพ่อแม่ตกใจอีกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันทำไม่ได้นั่นเองนะครับมัชฌิมาปฏิปทาคงเอามาใช้กับเรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเวลาเจอคำตำหนิ ให้บอกตัวเองว่านี่คือการชี้ขุมทรัพย์สมบัติมหาศาลนะครับ คนเราถ้าเขาไม่รักเราเขาก็ไม่มาตำหนิเราหรอก เหมือนกับพวกนักการตลาดก็จะสอนเสมอเลยว่า ถ้าเผื่อลูกค้ามาตำหนินะครับ สมมติผมยืนพูดเนี่ยแล้วมีท่านผู้ชมดูรายการอยู่แล้วก็บอกแหมผมพูดประเด็นนี้ไม่ดีเลยผมจะรู้สึกขอบคุณมากเลย เพราะเขารักเราเขาปรารถนาดีกับเราเขาจึงเขียนมาบอกเราเขาจึงโทรมาบอกเราเขาจึงมาเล่าบอกเรา เหมือนซื้อสินค้าเหมือนกันนะครับถ้าเผื่อร้านนี้สินค้าขายแล้วคุณภาพไม่ดีหรือให้บริการไม่ดี แล้วผมก็ไม่ตำหนิแล้วผมก็ไม่ไปซื้อเขาอีกเลยแต่ถ้าผมยังตำหนิเขาผมยัง อยากที่จะไปใช้บริการเขาอยากจะไปซื้อสินค้าเขาอันนั้นคนที่รับคำตำหนิกรุณาภาคภูมิใจนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเจอคำตำหนิให้บอกตัวเองว่านี่คือการชี้ขุมทรัพย์มหาสมบัตินะครับเวลาเจอคำนินทา ให้บอกตัวเองว่านี่คือการสะท้อนว่าเรายังเป็นคนที่มีความหมาย ลองคิดดูดีๆในหน่วยงานใดบ้างในที่ใดบ้างไม่มีการนินทานะครับ ท่านเคยนินทาไหมครับผมว่าท่านที่ชมอยู่ในรายการคงไม่มีใครปฏิเสธว่าเกิดมาชาตินี้ฉันไม่เคยนินทาใครไม่จริงอ่ะทุกคนนินทาทั้งนั้น แต่ดูวิธีคิดของท่านววชิรเมธีสิครับท่านบอกว่าไงเวลามีคำนินทามาขอให้คิดซะว่าเรายังเป็นคนที่มีความหมายเพราะถ้าเราไม่มีความหมายเขาก็ไม่มาพูดถึงเรานะครับเราเคยพูดถึงคนที่เราไม่สนใจไหมล่ะครับ เราก็ไม่สนใจที่จะพูดถึงถูกไหมครับถ้าเรายังนินทาเขาแสดงว่าเขาต้องมีดีอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วถ้าเราเป็นคนถูกนินทาเราก็คิดเช่นนั้นว่าแหมเราคงมีดีเขาคงอิจฉาเราเขาคง อยากที่จะ ให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามจินตนาการของเขานะครับ ท่านทั้งหลายเคยสังเกตไหมทำไมกอไก่คุยกับขอไข่ กอไก่ก็เป็นคนดีขอไข่ก็เป็นคนดี กอไก่คุยกับคอควายกอไก่ก็เป็นคนดีคอควายก็เป็นคนดีขอไข่กับคอควายคุยกันเป็นคนดีหมดเลยแต่ทำไมในที่ทำงานมีคนเลว เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่ามุมมองมันต่างกันนะครับหรือเป็นเพราะว่าบางทีเราไม่ได้พูดอะไรกันต่อหน้าเราพูดอะไรกันลับหลังเวลาพูดลับหลังคนนี่มันใช่ไหมครับ คือมันใส่ไข่ยังไงเขาก็ไม่ได้ยินแต่ความลับไม่มีในโลกครับ ถ้าเผื่อเราไปทำอะไรไว้วันนี้ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็รู้เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรกรุณาคิดอันนี้ก็เป็นหลักธรรมพื้นฐานง่ายๆนะครับเพราะนั้นท่านบอกวชิรเมธีจึงบอกว่าเวลาเจอคำนินทานี่คือการสะท้อนว่าเรายังเป็นคนที่มีความหมายนะครับ ประเด็นต่อมาเวลาเจอความผิดหวังให้บอกตัวเองว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติกำลังสร้างความคุ้มกันให้กับชีวิต แน่นอน ทำไมเราต้องฉีดวัคซีน ทำไมเด็กๆเนี่ยที่พ่อแม่ต้องอบรมสั่งสอนถ้าพ่อแม่ไม่อบรมสั่งสอนกระทรวงศึกษาธิการยังมีหนังสือเล่มหนึ่งเลยครับที่เขียนว่าพ่อแม่รังแกฉันคือตามใจลูกทุกอย่างเลยลูกจะทำผิดทำถูกทำดีไม่ดีพ่อแม่ไม่เคยว่าเลยนั่นคือ พ่อแม่กำลังฆ่าลูก แล้วถ้าพ่อแม่ไม่สั่งสอนพ่อแม่ไม่เตือน แล้วใครเขาจะกล้ามาเตือนหรือใครเขาจะเตือนด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจเท่ากับพ่อแม่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียนท่านผู้ชมตามคำสอนของท่านววชิรเมธีนะครับว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติกำลังสร้างความภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต ถ้าเผื่อเราไม่เคยป่วยเลยนะครับอย่างเช่นคนเป็นไข้หวัด 2009 เนี่ยที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ย เขาบอกว่าคนรุ่นผมเนี่ยไม่มีทางเป็นเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าในยุคที่ผ่านมา 40-50 ปีเนี่ย โรคนี้มันเคยเข้ามาแล้วแล้วเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้วแต่เด็กที่เกิดใหม่ๆเด็กที่ยังเล็กๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นเพราะว่ายังไม่มีภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันจึงเป็นสิ่งที่ สำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเจอความผิดหวังก็ขอให้เข้าใจตามคำสอนของท่านเวลาเจอความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนี่คือการเตือนให้เห็นคุณค่าของการรักษาสุขภาพให้ดี ท่านเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราจะเป็นไข้เราจะมีอาการหนาวๆร้อนๆอย่างผมเนี่ย เป็นวิทยากรเป็นนักพูดเป็นคนที่ต้องบรรยายตรงนั้นตรงนี้มีคนจำนวนมากมายมาถามว่ารักษา หลอดเสียงยังไงรักษาเส้นเสียงยังไงมันก็มีพลาดบ้างเหมือนกันครับแต่พอเราทำนานๆเข้าทักษะมันสอนให้เรารู้ว่า ถ้ามันมีสัญญาณเตือนบางอย่างเช่นหนาวๆร้อนๆแสดงว่าจะเป็นไข้เราก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นซะ เราก็อย่าไปทานน้ำเย็นนะครับเราก็นอนหัวค่ำหน่อย นะครับหรือว่าถ้าอาการหนักหน่อยก็อาจจะพาราเซตามอลเข้าไป นะครับเราก็แป๊บเดียวมันก็หายนะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยเส้นเสียงก็เหมือนกัน บางทีเราเข้าใจผิดด้วยซ้ำนะครับ ผมเข้าใจว่าไม่ทราบเคยเล่าให้ท่านฟังในรายการนี้หรือยังว่ามีอยู่วันนึงได้มีโอกาสเดินทางไปดูโอเปร่าที่ลอนดอนไปกับหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นี่แหละครับแล้วท่านพาเข้าไปเพื่อที่จะได้พูดคุยกับนักร้องโอเปร่าท่านหนึ่ง เราไปคุยกันว่าเราใช้เส้นเสียงเราใช้หลอดเสียงตลอดเวลาเวลาเรารู้สึกเสียงแหบเสียงแห้งเรามักจะดื่มน้ำมะนาว นักร้องโอเปร่าคนนั้นเขาบอกว่านี่คือความผิดอันมหันต์เลย เพราะมะนาวมันเป็นกรด เวลาทานเข้าไปมันอาจจะรู้สึกดีในตอนแรก แต่ถามว่าน้ำมะนาวทานไม่ได้เหรอคำตอบคือทานได้แต่ต้องผสมน้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้งนั้นมันจะเคลือบไอ้กรดตรงนั้นเวลาทานเข้าไปเราจะได้น้ำผึ้งผสมมะนาวแบบที่ลูกอมชนิดหนึ่งเขาขายกันอยู่นะครับแต่เรามักจะดื่มน้ำมะนาวสดๆนะครับพอดื่มเข้าไปปุ๊บมันก็อาจจะดีในช่วงแรกและหลังจากนั้นมันก็ไปกัดเส้นเสียงมีนักพูดหลายคนในเมืองไทยนะครับที่เสียงแหบเสียงแห้งเส้นเสียงมีปัญหาหรือว่าต้องไปผ่าตัดหลอดเสียงเส้นเสียงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าการที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นเพราะเราไม่ได้ระมัดระวังตัว เวลาพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร เวลานี้มีบริษัทที่ขายตรงเขาพยายามโฆษณาโปรตีนอะไรของเขาเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เอาภาพ เรื่องบ้านมาเปรียบเทียบกับร่างกายมันก็คงไม่แตกต่างกันผมไม่อยากจะโฆษณาต่อให้ท่านลองไปติดตามชมเอาเองก็แล้วกันว่าเขาโฆษณาเปรียบเทียบบ้านซึ่งชำรุดทรุดโทรมไปตามวันเวลากับร่างกายซึ่งก็ต้องชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาว่าเราจะดูแลอย่างไร นะครับเห็นคนวัยเดียวกันไหมครับที่อายุเท่ากันแต่โอ้โหบางคนแตกต่างกันเยอะมากเลยเพราะการดูแลที่แตกต่างนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือการไหลเวียนของโลหิตความเครียดสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเผื่อเราหน้าที่ใหญ่โตเงินทองร่ำรวยแต่ว่าสุขภาพไม่ดีไม่มีประโยชน์เลย มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมก้มลงไปจะหยิบอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเกิด หลังยอก ยืนค้างมันอยู่ท่านั้นเลยจนต้องมีคนอุ้มไปโรงพยาบาลไปฉีดยาคลายกล้ามเนื้อทานยาอยู่ 2-3 วัน ผมก็เลยรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันไม่มีประโยชน์เลยนะถ้าเผื่อเราร่างกายเป็นแบบนี้ขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไม่ได้ต่อให้มีเงินมีทองมีหน้าที่การงาน ลูกศิษย์รักเราขนาดไหนลูกหลานรักเราขนาดไหนเขาก็ช่วยเราไม่ได้เพราะเป็นเรื่องเฉพาะตัวอย่างมากเขาก็มายืนให้กำลังใจข้างเตียงเท่านั้นเอง แล้วมีอยู่วันหนึ่งผมก็ได้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าโดนจริงๆ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งปรากฏว่า มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกอาจารย์ครับอาจารย์ทำงานเยอะเหลือเกินนะถ้าเกิดอาจารย์ทำงานมากๆได้เงินกองเต็มเลยแต่อาจารย์เอี้ยวตัวไปหยิบไม่ได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรแม้ผมนึกถึงสภาพร่างกายผมวันนั้นเปรียบเทียบกับคำพูดของลูกศิษย์คนนี้มันโดนจริงๆเพราะนั้นก็เลยอยากจะบอกกับท่านผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งคนทำงานนะครับแล้วจริงๆเนี่ยท่านั่งท่ายืนเนี่ยลองศึกษาดูแล้วกันก้มตัวลงไปไม่ได้ต้องยองๆลงไปหรือว่าต้องทำท่ายังไงเพื่อไม่ทำให้สรีระได้รับการกระทบกระเทือนนะครับแล้วก็หมั่นที่จะสำรวจตรวจสอบร่างกายนะครับเพราะว่ามันเสื่อมลงทุกวันเราก็พยายามดูแลรักษาให้มันเสื่อมน้อยที่สุดนะครับอย่าไปบอกว่า ไปทำหน้าอายุ60แล้วถ้าหน้าเหมือนอายุ16มันก็คงปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ มันงามตามวัยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกกับ ท่านผู้ชมว่า เจอความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นการเตือนให้เรารู้คุณค่าของการรักษาสุขภาพที่ดีนะครับ ประเด็นต่อมาคือเวลาเจอความพลัดพรากให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนของการรู้จักยืนหยัดด้วยขาตัวเราเองนะครับ เวลาที่เราต้องพึ่งพิงใครนะครับผมเคยสังเกตเห็นคนอายุมากๆนะครับที่เขาไม่มีลูก เวลาที่ทำอะไรเขาจะระมัดระวังตัวมากกว่าคนที่มีลูกเพราะบางทีคนที่มีลูกหลานหรือว่ามีเป็นปู่ย่าตายายเป็นพ่อเป็นแม่และมีลูกหลานคอยจูงคอยเดินไปไหนไปไหนก็จะรู้สึกว่ามีคนคอยดูแล แต่ผมรู้จักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งท่านไม่มีลูกมีหลาน เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยจะมากกว่าเท่าที่ผมสังเกตนะฮะแต่ก็อาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ถึงแม้มีลูกมีหลานจะดูแลตัวเองมากกว่าก็ตามนะครับ แต่เพราะว่าบางทีท่านจะต้องดูแลตัวท่านเองท่านจะต้องอยู่คนเดียวท่านจะต้อง มีความระมัดระวังมากกว่าคนอื่นทีนี้ถ้าเผื่อเราเนี่ยแม้จะมีคนดูแล แต่เราระมัดระวังด้วยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะของบางอย่างมันช่วยกันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากประเด็นที่ท่านบวชิรเมธีท่านสอนเราไว้ว่าเวลาเจอความพลัดพรากให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนของการยืนหยัดด้วยขาตัวเราเอง เคยเห็นไหมครับคนที่ทำตัวเป็นเจ้านายตลอดเวลามีอะไรก็สั่ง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 พวกเจ้านายตามบริษัท คอมพิวเตอร์อะไรต่ออะไรข้อมูลทั้งหลายแหละให้เลขาไปหมดเลยวันหนึ่งเลขาไม่มาทำอะไรไม่เป็นเลยทำอะไรไม่ได้ด้วย บางคนแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์จะต่อกลับบ้านตัวเองยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าให้เลขาต่อโทรศัพท์ให้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเจอคนบางประเภทที่ เห็นว่าเราต้องพึ่งพิงเขาเขาก็เลยเอาเป็นข้อต่อรองในการที่จะเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ นะครับหรือว่ามีข้อเสนอต่างๆนานาซึ่งบางครั้งเราก็เลยจำเป็นต้องยอม มนุษย์เรานั้นถ้าสามารถยืนอยู่บนขาตัวเราเองได้ ไม่จำเป็นที่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจพึ่งเพียงตัวเองได้นั้นจะ มีคุณค่าแล้วก็จะรู้ถึงคุณค่าของตัวเองและจะมีความระมัดระวังตัวมากขึ้นนะครับ ประเด็นต่อมาน่าจะเป็นประเด็น สุดท้ายตามที่เวลาจะพอมีนะครับเวลาเจอลูกหัวดื้อ ให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสทองของการ พิสูจน์ความเป็นพ่อแม่อย่างแท้จริง ตรงนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเวลาที่คนมีลูกนะครับ เป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ย จะซาบซึ้งเราจะเห็นคุณค่า ของ พ่อแม่ตัวเองที่ได้ดูแลตัวเองมาเคยสังเกตไหมล่ะครับพวกดาราหรือใครก็แล้วแต่ที่เวลาพอมีลูกตัวเองปุ๊บก็มักจะ แหมรู้สึกรักพ่อแม่มากขึ้นเพราะว่าโอ้โหกว่าจะคลอดออกมาได้กว่าจะดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์จะทำยังไงให้ออกมาครบ32ออกมาแล้วสติปัญญาจะเป็นยังไงแขนขาจะครบไหมจะเรียนหนังสือเก่งไหมจะเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรต่ออะไรพ่อแม่จะต้องดูแลตลอดเวลาไอ้นี่คือเด็กปกตินะครับถ้าเกิดเด็กเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับวันก่อนได้ดูน้องกันน้องกี้ที่เป็นโรคอะไรมาติบอะไรของเขาโรคอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะฮะก็แปลว่า เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตอนนี้อายุ13 14แล้วแต่เด็ก2คนนี้จิตใจประเสริฐมากนะครับไม่มีเวลาถ้ามีเวลาจะเล่าขยายความต่อ จำได้ว่า คนน้องถามว่าจะไปไหนทางรายการเจาะใจเขาจะพาไปเขาบอกอยากไป Dream World ไปเที่ยวส่วนคนพี่บอกว่าอยากจะไปหาพระจะไปถามพระหน่อยพระก็คือท่านววชิรเมธีนี่แหละว่ามีเวรมีกรรมอะไรแล้วจะแก้กรรมได้อย่างไรทำไมชีวิตถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ นะครับเด็กคนนี้จิตใจประเสริฐมากถ้าลองไปติดตามดูนะครับ 2-3 วันนี้เขาขายหนังสือคำพ่อคำแม่แล้วก็จะนำเอาเงินไปช่วยเด็กที่เป็นอะไรมัลติบาลิซึมอะไรสักอย่างเลยผมจำชื่อไม่ค่อยถนัดนัก เด็กคนนี้บอกว่าเพื่อจะช่วยเหลือเด็กรุ่นต่อๆไปถ้าตัวเขาจะเสียชีวิตเขาก็ไม่เสียดายแล้วผมยังนับถือน้ำใจเด็กคนนี้อยู่เลยนะครับเวลาเจอเด็กหัวดื้อก็คิดซะว่าจะพิสูจน์ความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างแท้จริง ซึ่งตรงนี้ยังไม่จบผมคิดว่า คิดบวกชีวิตบวกคงจะต้องมีตอน2ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้เข้าใจว่าเวลาคงจะหมดลงแล้ว ข้อคิดของท่านววชิรเมธีนั้นเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนเป็นอย่างยิ่งผมขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ได้คิดไว้และผมขออนุญาตนำมาเผยแพร่จริงๆไม่ได้ขออนุญาตท่านแต่เชื่อว่าด้วยเมตตาของท่านนั้นท่านคงไม่หวงแล้วก็การเผยแพร่นั้นก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยและสาธารณชนทั่วไปนะครับสำหรับรายการมั่นใจในไทยสไตล์ในวันนี้ก็คงจะต้องอำลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในเรื่องนี้สัปดาห์หน้าต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ